วันนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาอยู่ในช่วงน้องเอ๋ขายบ้าน นิคมพัฒนาซอยสายสิบสาม บ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกค่ะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube และสามารถไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทาง YouTube ด้วยนะคะวันนี้เราอยู่ในพื้นที่นะคะนิคมพัฒนานะคะจังหวัดระยอง <laughs> ขออภัยนิคมพัฒนานะคะจังหวัดระยองสายสิบสามนะคะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านตัวอย่างนะคะสวยๆเลยนะคะสองห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะโอ้ถือว่าสวยมากๆในพื้นที่สี่สิบสองตารางวาค่ะเราไปรับชมกันเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมบ้านนะคะสี่สิบสองตารางวาเนาะอยู่ที่นิคมพัฒนาเนาะเราก็พามาท่านผู้ชมมาดูบ้านสวยๆนี้หลังนี้นะคะสไตล์นอร์ดิก หลังคาเป็นกระเบื้องนะคะโทนสีเป็นสีขาวนะคะ สีเอ่อขออภัยสีเหลืองนะคะอ่อนแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองเข้มเนาะเราเข้าไปรับชมด้านในเลยไหมก็มีรั้วพร้อมแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็พร้อมโรงจอดรถด้วย ถือว่าดีมากๆนะคะ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะใครสามารถสนใจหลังนี้สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด ห้าบอกเลยว่าวันนี้เรามาขายบ้านราคาไม่แรงนะคะบอกเลยราคาไม่แรงร้านกลางๆเท่านั้นแต่เราไม่ได้บอกราคานะเพราะว่ามีผลต่อการประเมินค่ะท่านผู้ชมมาเข้ามาดูในตัวบ้านวันนี้เราก็จะไม่ได้แบบมาบอกขนาดเนาะ อ่าด้านหน้าเราบอกคร่าวๆรายละเอียดด้านหน้าก็จะมี กระเบื้องนะคะปูถึงหน้าบ้านเลยนะคะท่านผู้ชมจัดสวนนะคะเป็นหญ้าจริงนะคะอยู่ข้างบ้าน เป็นไงบ้างหลังตัวอย่างนี้ถือว่าสวยมากเลยนะท่านผู้ชมนะมีดอกไม้ด้วย <laughs> อ่ะ ด้านหน้ามีอะไรบ้างคะที่โรงจอดรถมีรางน้ำฝนแบบซ่อนนะคะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมคะ รางน้ำฝนรางน้ำฝนแบบซ่อนเนาะ ในตัวบ้านนะคะบริเวณด้านหน้าเนาะก็จะเป็นสีออกโทนนะคะสีไข่ไก่เนาะตัดด้วยสีเทาตัดด้วยสีขาวคือโมเดิร์นของแท้สไตล์นอร์ดิกของแท้แล้วก็โมเดิร์นของแท้เลยเราเข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะเป็นมีประตูเนาะ ประตูทางเข้า นี่ ว้าวมากๆเลยอันนี้นะคะก็พี่เขาได้จัดมาเป็นแบบสไตล์แบบว่า บ้านตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะแต่หลังนี้ยังไม่มีใครซื้อนะถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้เลยหลังนี้ถือว่าครบมากเลยจริงๆนะเดี๋ยวหนูจะถามให้เป็นกรณีพิเศษสำหรับคนที่มาจากคนรักบ้านไซมอนทางช่องทาง YouTube อ่ะเรามาบอกรายละเอียดก่อนเข้าไปในตัวบ้านดีกว่าหลังนี้นะคะคือใกล้แหล่งชุมชนมากค่ะท่านผู้ชมห่างถนนสี่เลนนะคะนะเพียงสามสิบเมตรเท่านั้น ใกล้มากเดินทางไปหนองบอนก็สะดวกค่ะใกล้โรงพยาบาลนิคมพัฒนานะคะ ใกล้กับโลตัส ของแถมนะคะเดี๋ยวเราไปบอกกันใต้คอมเมนต์นี้เลยนะอ่ะเราเข้ามาถึงในบริเวณด้านในค่ะเป็นห้องโถงโล่งๆนะคะโล่งเลยอันนี้คือเขาจัดมาเพื่อแบบว่าเป็นตัวอย่างเนาะห้องโถงโล่งๆมีฝ้านะคะหนึ่งหลุม ไฟเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะเป็นแนววินเทจนะคะท่านผู้ชม อ่าโทนสีห้องโถงเป็นโทนสีออกควันบุหรี่ค่ะ มีบัวล่าง เป็นลายไม้นะคะสีไม้นะสีน้ำตาล กระเบื้องแกรนิโต้นะคะไซส์หกสิบคูณหกสิบค่ะท่านผู้ชม นะโครงการนี้มีสี่หลังเท่านั้นรีบมาจับมาจองมาได้เลยนะแล้วท่านผู้ชมจะร้องแบบดีมากๆเดี๋ยวเอ๋จะไปถ่ายวิวด้านนอกท่านผู้ชมว่าเห็นไหมท่านผู้ชม อีกอีกรอบคุณบูมฝากหันไปข้างหน้าหน่อยค่ะกล้องไปให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยว่าหลังเนี้ยคือติดถนนคือเดินไปแบบไม่ถึงสามร้อยเมตรก็ถึงถนนแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อ่ะอันนี้คือถนนของนิคมนะคะสายสิบสามเนาะ เห็นไหมคะ ถือว่ารายละเอียดดีเนาะ แล้วก็ใกล้ด้วยเดินทางสะดวกแน่นอน มา เราจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่า นี่ค่ะประตูนะคะ นี่ทาสีน้ำตาลแล้วเนาะแล้วก็อันนี้โห ท่านผู้ชมประตูทางเข้าเป็นแบบ ประตูไม้นะลายวินเทจมากเลยค่ะลายนี้เราไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ลูกบิดก็เป็นเขาเขาควายด้วยนะคะท่านผู้ชม มาเข้ามาเลยจ้ะ ห้องนอนถือว่าใหญ่มากด้วยนะคะท่านผู้ชม ดูจากสายตาแล้วน่าจะประมาณ สามจุดห้าคูณสี่ได้เนาะ มีบัวล่าง เป็นสีน้ำตาลค่ะ ฝ้าสูงนะแล้วก็กระจกดูสิคะประตูหน้าต่างต้องบอกว่าหน้าต่างต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังปรับจูนคำพูดนิดนึงนะคะหน้าต่างเนาะก็เนี่ยสไตล์แบบวินเทจวินเทจยุโรปยุโรปท่านผู้ชมก็ เนี่ยเขาก็ทำให้เราดูว่าควรจะใส่ผ้าม่านประมาณนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะนี่แล้วก็มีหน้าต่างแบบผลัก ด้านข้างสองบานค่ะ ปิดไว้ก่อนเนาะ <laughs> เรามาถึงในห้องนอนที่หนึ่งเนาะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ นี่ เราเข้ามาเลยนะคะ ห้องนอนห้องนอนที่หนึ่งมีห้องน้ำในตัวด้วยก็อย่างที่บอกนะจัดจัด ไล่ระดับเนาะจากพื้น พื้นเนี่ยเป็นกระเบื้องนะคะไซส์สามสิบคูณสามสิบ มีชักโครกนะคะ ฉีดชำระ อ่างล้างหน้าแบบขาตั้งกระจกนะแล้วก็มีฝักบัวด้วย โซนนี้อย่างที่บอกเป็นโทนเอ่อเป็น โทนโซนอ่ะโซนอาบน้ำก็จะมีแต่แต่งลวดลายแบบของกระเบื้องนิดหน่อย ถือว่าราคานี้เราได้แบบคิ้วอะ คิ้วสแตนเลสอะสีทองนะคะกั้นระหว่างกระเบื้องด้วยถือว่าโอเคไอเดียนี้ดีมากๆเลยค่ะ มีหน้าต่างนะคะระบายอากาศด้วยนะคะหนึ่งบานเนาะไป เราพาท่านผู้ชมไปถึงห้องนอนที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปห้องนอนที่สองเราแวะห้องน้ำสักครู่นะ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ ก็จะประมาณนี้โหห้องน้ำห้องรับแขกหรูมากท่านผู้ชมมี rain shower ให้ด้วยนะตัวนี้แถมเป็น rain shower นะอ่ะ แล้วก็รายละเอียดเหมือนกับห้องนู้นก็แค่ต่างกันแค่สีกระเบื้องนะกระเบื้องก็ไซส์สามสิบคูณสามสิบเหมือนกันนะคะ สีกระเบื้องนะคะตัวนี้เป็นตัวตัดนะก็จะเป็นสีดำ เห็นไหมคะหลังนี้นะคะโครงสร้างนะโครงสร้างการในการขายคืออิฐมวลเบานะท่านผู้ชมนะอิฐมวลเบานะมีช่องสวิตช์หนึ่งบานนะคะ ไปจ้ะห้องนอนที่สองกันต่อเลย นี่ท่านผู้ชมถือว่าจัดสรรได้ดีนะคะกับสี่สองตารางวาเนาะสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ห้องโถงแล้วก็ห้องครัวด้วยนะคะห้องนอนมีขนาดใหญ่มากนะจากค่าสายตาแล้วอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าคูณสี่ได้นะท่านผู้ชมนะถือว่าใหญ่กว้างโทนสีอย่างที่บอกเลยค่ะเป็นสีแบบควันบุหรี่สว่าง นะคะ แล้วก็มีปลั๊กใช้งานหนึ่งจุด สองจุด ปลั๊กเคเบิลอีกนะคะถือว่าดีมาก ไฟเป็นดาวไลท์นะคะแบบฝังฝ้าเนาะ ดาวไลท์ฝังฝ้านะรายละเอียดก็คืองานก็ถึงอย่างที่หนูบอกเลยนะคะนะ ว่า งานดีไม่ดีนะคะกับราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวไป ถือว่าอีกห้องหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ชมต้องต้องดูเนาะก็คือห้องครัว นี่ค่ะเนี่ยถ้าสมมุติใครซื้อนะแล้วบอกกลัวกลิ่นนะสามารถแบบให้ให้ช่างเนาะ มาต่อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าประตู กระจกได้เลยนะคะเนี่ยถือว่าดีมากเนาะ มาจ้ะห้องครัวลักษณะห้องครัวก็จะเป็นทรง L เนาะ top เป็นกระเบื้องไซส์หกสิบคูณหกสิบนะคะมี ซิงค์ล้างจานนะคะหนึ่งหลุมมีก๊อกน้ำ มีบานซิงค์ด้านล่างค่ะ นี่ โอเคถือว่าสวยมากๆนะคะมีหน้าต่างหนึ่งบานสามารถเห็นวิวนะคะหูวิวดีมากท่านผู้ชมเป็นวิวเขาด้วยนะคะด้านหลังอะ่ะ เห็นไหมคะด้านหลังเป็นวิวเขาด้วยนะคะนี่ถือว่าดีมากๆกับอากาศตอนนี้นะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทั้งเจ้าของโครงการและขอบคุณนะคะอากาศด้วยนะคะที่ให้เราแบบ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบสว่างมากๆเลยนะอ่ะดูด้านหลังอีกรอบนึงค่ะ นี่ด้านหลังนะคะท่านผู้ชม ปูกระเบื้องนะคะ ซักล้างนะถือว่าถึงสุดเลยนะท่านผู้ชมนะ สุดเลยนะแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ มีปลั๊กใช้สอยหนึ่งจุดค่ะ แล้วก็วางท่อระบายนะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำจะ ท่วมไหมนะคะเรื่องรายละเอียดเนาะแล้วก็อย่างที่บอกเลยเรามาดูกับของแถมกันก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่จะจบนะคะของแถมมีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟแท้งน้ำนะคะแอร์ ปูกระเบื้องด้านหลังให้เนาะแล้วก็ปลูกหญ้าจริงด้านหน้า เดี๋ยวน้องเอ๋จะเก็บภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้น้องเอ๋ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอให้ท่านผู้ชม เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ